สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะครับผมขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop นั่นเองครับร้านเติมสะดวกรวดเร็วปลอดภัยจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับเจอกันเหมือนเดิมครับวันนี้ผมก็จะมาจัด top 10 กองกลางนะครับหรือว่า top 10 นะครับ CM นะครับที่ดีที่สุดในเกมนะครับนะตอนนี้เลยนะครับก็จะเป็นที่ผมจัดขึ้นมาให้นะสำหรับคุณดูทุกคนนะครับที่แบบถามหากลางเอาตัวไหนดีว่าอะไรอย่างเงี้ย top 10 นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเลยครับว่าอันดับ 10 จะเป็นใครนะครับไปดูเลยครับ อันดับ 10 ตัวแรกครับก็ขอแนะนำเป็นเฟเรนี่นะครับไอตัวสูงใหญ่นะอันนี้ก็คือเป็นกุลิตงบน้อยนะครับใครที่แบบอยากอัพโอง OVR อะไรพวกเนี้ยก็จัดเฟเรนี่นะครับข้อเสียเลยคือ 3 ดาวนะครับตัวนี้ก็เล่น CDM คู่ได้เล่นแดนกลางได้นะครับก็จะเด่นเรื่องเกมรับล้วนๆเลยเกมรับเนี่ยคือโคตรดีนะดักบอลวิ่งเบียดเก็บลูกกากะอะไรเนี่ยดีหมดนะครับราคาเม็ดแดงเม็ดส้มเนี่ยอยู่ประมาณพันนิดๆก็สามารถจัดได้เลยนะครับใครมีงบประมาณไหนนะครับแล้วก็มีพลังแฝงความเป็นผู้นำแล้วก็หม่งลูกทรงพลังครับ work rate เป็นแบบสูงๆนะครับก็คือเกมรับเกมรุกได้หมดแต่ตัวเนี้ยจะเด่นเรื่องเกมรับซอสส่วนใหญ่นะครับตัวเนี้ยผมแนะนำให้อัพกล้ามนะครับเพื่อเพิ่มพลังงานเป็น 5 นะครับแล้วก็ส่งบอลเป็น 1 นะครับอัพกล้ามตัวนี้เป็นเวล3นะครับแล้วก็จะเป็น box to box นะครับเพิ่มพลังงานบวกอีก 14 นะตัวนี้ค่อนข้างเยอะดีเลยก็ใครที่แบบมีงบประมาณนี้อยากได้กลางแบบเกมรับเกมรุกได้ CDM คู่ได้ หรือว่าเล่น CM ปกติได้ผมก็ขอแนะนำแต่ผมว่าตัวนี้เหมาะกับ CDM คู่มากกว่าใครที่เล่นกลางผมว่าไปอันดับอื่นดีกว่านะครับตัวนี้เชียร์เป็นทางคนที่เล่นแผนที่มี CDM คู่มากกว่านะครับสำหรับไฟนี่ก็ยกให้เป็นอันดับ 10 ณตอนนี้เลยนะครับ ส่วนอันดับ 9 ผมก็ยกให้เป็นแลมผ่านตัวนี้เลยนะครับก็เป็นแลมผ่านที่เป็นร่างตัวทำเกมนะแลมผ่านข้อเสียเลยคือมันไม่ค่อยคล่องนะครับแล้วรูปร่างมันสูงใหญ่ด้วยนะครับเหมาะกับคนที่เล่นกลาง 3 ตัวมากกว่านะครับตัวนี้ก็เล่น CDM ก็ได้ก็เล่นได้หมดเลยผมว่า CDM คู่แล้วก็กองกลางเล่นได้ปกติเลยครับแลมผ่าน work rate มันจะเป็นแบบกลางๆอารมณ์เหมือนตูเล่เลยนะครับข้อดีของตัวแลมผ่านเลยคือเกมรุกดีนะครับเกมรับก็กลางๆนะก็เล่นได้หมด ตัวนี้ผมก็ถ้าเล่น CDM คู่ผมก็ยังเชียร์เป็นทางอัพเรื่องของกล้ามเหมือนเดิมนะครับก็เล่นเล่นกลางหรือ CDM เนี่ยเชียร์เป็นกล้ามเลยนะครับเพราะว่าแลมผ่านตัวนี้โดน nerf พลังงานไป 5 หน่วยทำให้พลังงานอ่ะไม่ได้ดีเหมือนตัวสงกรานต์นะครับก็เชียร์ตัวนี้แหละค่อนข้างที่จะดีเลยเรื่องของเกมรุกอะไรเนี่ยผมว่าเฟี้ยวแต่เกมรับผมว่าแลมผ่านไม่ค่อยเก่งจะเด่นในเรื่องของเกมรุกมากกว่าก็ยกให้แลมผ่านเนี่ยเป็นอันดับ9แล้วตอนนี้เลยนะครับส่วนอันดับ 8 ผมยกให้เป็นบาสเตียนชวายไตเกอร์นะครับเป็นกองกลางแบบสายแบบ box to box นะครับตัวนี้ข้อครบเครื่องนะเรื่องของความไวการส่งบอลการเลี้ยงบอลเกมรับเกมรุกคือได้หมดแล้วก็รูปร่างเนี่ยอยู่ดูระดับดีเลยพลังงาน 5 ดาว ตัวนี้ผมเชียร์เป็นทางลมวิ่งไปเลยดีกว่านะครับก็เพิ่มเรื่องของการหาช่องแล้วก็วิ่งขึ้นวิ่งลง ผมว่าพลังงานมันเยอะอยู่แล้ว แล้วก็skill move ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะดีเลย 4 ดาวนะครับราคาอยู่ประมาณ 1,500 1,600 1,700อยู่ประมาณนี้เม็ดแดงเม็ดส้มนะครับพลังแฝงเนี่ยครบเลยมีplaymaker ยิงไกลดีส่งไกลดีครับเล่นได้ทุกโหมดตัวนี้ใครที่มีงบอยากได้กองกลางแบบครบเครื่องนะครับเกมรับเกมรุกได้หมดผมแนะนำเป็นชวายไทเกอร์อันดับ 8 ดีกว่านะครับนะตอนนี้นะครับ ส่วนอันดับ 7 ผมขอแนะนำเป็นฮัมซิกตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้มันเหมาะกับคนที่เล่น head to head เฉพาะเลยใครที่แบบอยากได้แดนกลางพิ้วๆนะครับผมเชียร์ฮัมซิกตัวนี้เลย OVR จะน้อยนิดนึงแต่เล่นจริงๆ คือโคตรเก่งตัวนี้พลังงานดี แล้วก็พิ้วมากนะครับพิ้วกว่าฮัมซิกฮัมซิกตัวพาร์ทค่อนข้างเยอะๆเลย แนะนำให้อัพเลี้ยงเป็นเวล3นะตัวนี้นะครับอัพเลี้ยงเวล3สำหรับเล่นแดนกลางนะครับแล้วก็เป็นเอ็นกันเซ่เวล1แล้วก็เป็นการยิงก็ได้ครับการยิงบวก1หรือส่งบอลแต่ถ้าเกิดใครเล่นฮัมซิกแล้วแบบไม่ค่อยยิงผมว่าอัพส่งบอลไปเลยก็ได้ครับเพราะว่าการส่งบอลมัน109ราคาตัวละ1,000ตัวนี้คือทีเด็ดเป็นกองกลางสายตัวทำเกม แล้วก็เล่นง่ายมากอารมณ์เหมือนปีกเล่นแดนกลางเลยตัวนี้ค่อนข้างจะดีสับขาพุ่งเลยนะถนัด2เท้าด้วยนะครับก็แนะนำตัวเนี้ยอันดับ 7 นะตัวนี้เลยครับสำหรับฮัมซิกตัว 108นะครับตัวแบบเพชรในตมเลยนะครับ ส่วนอันดับ 6 ผมขอแนะนำเป็นปาร์คจีซุงนะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่สามารถใช้เพชรหาได้นะครับหรือว่าแลกแต้มก็ได้นะครับไอ้แลกจิ๊กซอว์นะครับ800จิ๊กซอว์นะครับก็ไม่ค่อยแพงนะพลังงานล้นเหลือตัวเนี้ยผมเชียร์เป็นทางโลมมิ่งนะอัพโลมมิ่งไปเลยกว่านะครับพลังปาร์คเนี่ยมันเยอะอยู่แล้วอัพโลมมิ่งเพื่อเพิ่มเรื่องของเกมรับนิดนึงเรื่องของการแย่งบอลแล้วก็การยืนตำแหน่งนะครับก็ตรงนี้แล้วก็จะเป็นกลางกลางโลมมิ่งครับนี่ครับตรงนี้ก็เพิ่มมาอีกนะตัวนี้1แล้วก็กล้ามหรือส่งบอลก็ได้อย่างละหนึ่งแต่ผมเชียร์โลมมิ่งดีกว่าโลมมิ่งตรงนี้เวล3แล้วก็จะเป็นตรงนี้เวล1กองกลางโลมมิ่งครับเราแล้วก็เหลือเศษแต้มหนึ่งก็เราเอาส่งบอลก็ได้หรือกล้ามก็ได้แล้วแต่เรานะครับพลังแฝงมันไม่มีมันเหมาะกับ head to head มันวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับราคาประมาณ1,800นะครับ work rate เป็นแบบสูงๆนะข้อเสียของปาร์คเลยคือลูกกลางอากาศแย่งบอลไม่ค่อยเก่งนะนอกนั้นคือเล่นได้หมดเป็นกองกลางสาย box to box นะครับก็แนะนำเลยสำหรับอันดับ6นะตอนนี้นะครับปาร์คจีซุงนะครับ ส่วนอันดับ 5 ก็จะเป็นวอลวีเด้นะ ตัวนี้ก็ส่วนสูงเนี่ยรูปร่างกำลังดีกลางๆ พลังงานล้นเหลืออารมณ์เหมือนปาร์กอะตัวเนี้ย skill move 3ดาวเหมือนเกมเป๊ะนะแต่ข้อดีของวอลเลยคือผมว่าตัวเนี้ยมันเล่นเกมรับได้ดีกว่า ใครที่แบบอยากเพิ่มเรื่องของเกมรับนิดนึงก็เพิ่ม 400 จิ๊กซอว์มาวอลนะครับวอลมัน1,200ไงก็ตัวเนี้ยค่อนข้างเฟี้ยวแล้วก็ครบเครื่องเกมรับเกมรุกพลังแฝงครบนะครับราคาถ้าใครจะจัดก็ประมาณ 2,000 แต่ถ้าใครจะไปแลกจิ๊กซอว์ประมาณ 1,200นะครับก็เรื่องของความไวความคล่องตัวค่อนข้างดีกว่านะครับเกมรับเกมรุกตัวนี้ค่อนข้างจะเฟี้ยวกว่านะใครที่อยากอัพจากปาร์คไปนิดนึงแล้วมาที่วาลเนี่ยผมว่าวาลค่อนข้างที่จะสวยกว่านะครับเกมรับเกมรุกนะครับก็แนะนำเป็นอันดับ5นะตอนนี้เลยสำหรับวาลเวเด้นะครับ ส่วนอันดับ 4 ผมก็แนะนำเป็นเบลลิงแฮมนะครับตัวกิจที่แล้วนะตัวนี้ค่อนข้างที่จะครบเครื่องเรื่องดู stat หน้าแรกเนี่ยคือความไวดีเกมรับเกมรุกคือได้หมดเลยนะคือ stat โคตรสวยนะ stat แบบดูแต่ละช่องดิความคล่องตัวความไวการยิงการส่งบอลเกมรับเกมรุกคือได้หมดตัวนี้คือจบอะอารมณ์เหมือนเอาปาร์คกับวาลเวเด้รวมกันแล้วได้เป็นเบลลิงแฮมนะครับเนี่ยส่วนสูงอะไรเดินได้หมดเลยนะครับราคาเนี่ยมันแพงมาหน่อยตัวละ 4,000นะครับใครที่จะจัดเนี่ยคือผมว่าค่อนข้างจะแพงมากๆนะพลังแฝงก็จะมีเน้น tackle แล้วก็เหนือชั้น work rate เป็นแบบสูงๆ เป็นสไตล์แบบ box to box นะครับกองกลางเกมรับเกมรุกได้นะครับก็เรื่องของพลังก็สามารถไปดูเอาได้เองเลยนะครับก็ค่อนข้างที่จะครบเครื่องนะสำหรับเบลลิงแฮมแม่งพลังแม่งโกงจัดเลยตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมว่าพิ้วแล้วก็เล่นง่ายมากๆสำหรับสาย head to head นะแนะนำเป็นเบลลิงแฮมตัวนี้เลยนะครับ ส่วนอันดับ 3 ผมก็ยกให้เป็นฮัมซิกตัวพาร์ทนะตัวนี้ค่อนข้างจะครบเครื่องนะ ความผิวดี แล้วก็เกมรับเกมลุกคือได้หมดถนัด2เท้าด้วยพลังงานเยอะ skill move 4ดาว boost ลุงคือก็ไม่มีใครที่ยังไม่เติมพาร์ทผมว่าจัดเดี๋ยวตัวนี้ค่อนข้างจะคุ้มเมเน head to head คือเล่นได้หมดเลย พลังแฝงก็ดีด้วย work rate เป็นแบบสูงๆนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นง่ายกับเบลลิงแฮมนิดนึงผมว่านะครับเล่นง่ายกับเบลลิงแฮมค่อนข้างจะคุ้มเลยนะครับใครที่แบบอยากจัดเบลลิงแฮมเงี้ยแต่ไม่มีงบอะผมว่าเติมพาร์ทสัก200กว่าบาทดีกว่ามาจัดฮัมซิกดีกว่านะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมว่าดีแล้วก็เล่นง่ายมากๆนะครับเรื่องของการจบสกอร์เกมรับเกมรุกคือได้หมดเลย ก็แนะนำเป็นฮัมซิกในอันดับ3นะตอนนี้เลยนะครับ ส่วนอันดับ 2 ผมก็ยังให้ลุดกุลิตนะถึงหลังๆกุลิตอาจจะเวอร์ๆหน่อยเรื่องของการส่งบอลแต่เรื่องเกมรับเกมรุกก็ยังไว้ใจได้อยู่ความไวความคล่องตัว แล้วก็การปะทะแดนกลางเนี่ยกุลิตจะเก็บกินค่อนข้างจะดีนะครับเกมรับเกมรุกนะครับแต่เรื่องข้อเสียหลักๆเลยคือเรื่องส่งบอลไม่ค่อยชัวร์สำหรับกุลิตนะถึงจะอัพส่งบอลเป็น 160 ก็ตามนะครับก็จะเป็นแบบจุดบอดของมันนะตอนนี้นะก็พยายามถ้าเป็นแบบจังหวะปัดซ้ายบ่อยๆอย่างเงี้ยผมแนะนำให้ส่งธรรมดาดีกว่าส่งธรรมดาบางทีมันก็มีเบี้ยวครับเพราะว่าตัวมันเก่าแล้วมัน OVR 109 นะครับก็เป็นกุลิตเนี่ยค่อนข้างที่จะแพงนะ 3,000 ก็สามารถจัดได้เพราะว่ามันเล่น CDM ก็ได้เล่นกลางก็ได้ครบเครื่องนะครับแล้วก็จะมีความบั๊กนิดๆหน่อยๆนะครับเรื่องของ speed ต้นอะไรเนี่ยดีหมดเลยกุลิตเนี่ยคือครบเครื่องมากๆก็จะไปดู stat เยอะอย่างที่ผมบอกข้อเสียมันเลยคือเรื่องของการส่งบอลไม่รู้เป็นอะไรนะกุลิตเนี่ยส่งบอลโคตรเบี้ยวเลยนะครับเวลาส่งแบบเลี่ยนๆนะเป็นข้อเสียแบบนิดเดียวผมว่านิดเดียวนอกนั้นคือดีหมดความไวความคล่องตัวเกมรับเกมรุกคือได้หมดเลยแล้วก็อีกอย่างเลยคือถนัดสองเท้านะครับก็ยกให้เป็นกุลิตในอันดับ2นะตอนนี้เลยนะครับ ส่วนอันดับ1ผมก็ยกให้เป็นซินดินซีดานนะหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยซีดานมันวิ่งช้าครับเราต้องเข้าใจก่อนนะว่าซีดานเป็นกองกลางนะกองกลางมันวิ่งไม่ได้ไวหรอกตัวเนี้ยมันวิ่งเวลาเล่นเนี่ยอารมณ์เหมือนกุลิตเป๊ะเลยครับคล้ายๆกุลิตเลยแต่ผมว่าการออกบอลการยิงเนี่ยผมว่าคมกว่านะครับถ้าเกิดใครแบบต้องดูแต่เรื่องเกมรับผมว่าสู้กุลิตไม่ได้แต่ถ้าเป็นแบบเรื่องของการจ่ายบอลแล้วก็การทำเกมผมว่าซีดานจ่ายบอลเนียนแล้วก็ยิงค่อนข้างเฉียบคมนะครับบูทลุงตัวเนี้ยผมเชียร์เป็นทางอัพกล้ามดีกว่านะครับแล้วก็อาจจะเป็นลมมิ่งหนึ่งก็ได้นะตัวนี้ก็ราคาแบบแพงมากๆตัวละ 5,000 นะโคตรแพงนะก็พลังแฝงก็คือครบเลยนะครับครบจบในแดนกลางนะครับถนัด2เท้านะครับเป็นซินดินซีดานเวลาเล่นเราพยายามอย่าไปกดสับขานะพยายามแบบเป็นตัวปั้นเกมกดปุ่มเขียวค้างเนี่ยซีดานมันจะมี speed นะครับเวลามีพื้นที่เนี่ยพยายามแบบ กดเขียวเพื่อเพิ่ม speed ค้างไปเลยครับเราวิ่งแล้วก็ค้างไปเลยครับถ้าจังหวะไหนแบบกองหลังเขาตามทันเนี่ยยังไงมันก็ตามทันอยู่แล้วเพราะว่ากองกลางมันวิ่งไม่ไวเวลาเจอแบ็คอะไรวิ่งหรือว่า CB วิ่งตามเนี่ยมันทันอยู่แล้วนะก็ระวังเรื่องของการวิ่งตามนะครับถ้าเกิดเราเอามาจ่ายบอลทำเกมแล้วก็จบสกอร์เนี่ยผมว่าค่อนข้างจะดีมากๆนะสำหรับซีเนดินซีดานก็ยกให้เป็นอันดับ1จริงๆมันเป็นอันดับ1เพราะว่ามันเล่นเมเนก็ดี head to head ก็ดีนะครับสำหรับซีเนดินซีดานนะครับโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเจอกันใหม่ครับ